สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับตอนนี้เฮาอยู่ที่ วัดบ้านนานวลนะครับ ตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ หัวแต่ฟืนครับ <laughs> ฟืนแล้วเฮาก็มาหาลูก เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องทางเข้าวัด ว่าเป็นจั่งใดซั้นเดะ ปะเนาะ
ไปยัง
ร้านค้ากำลังตั้งครับพี่น้อง
ย่างออกไปแต่มันสิบีบเป็นคนย่างเส้นเดียว นี่คือเขาบีบลูกค้าย่างเส้นเดียว
นี่ครับโอ้โหคือเปิดเพลงนำบัดนี้โอ้โห จะท่านเปิดเพลงเด้อ ครับแรกนี้พอกันครับวัดบ้านนานวลครับตำบลจานแสนชัยอำเภอ ห้วยทับทันครับจังหวัด ศรีสะเกษครับพี่น้องอันนี้เป็นโซนร้านค้าผมต้องฝ่าย่างไปก่อนเพราะว่าเขาเปิดเพลงนะครับโอ้ยดอก โอ้ย ไปฟ้าไปหน้าเวทีกันครับไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องครับ รถบัสจอดอยู่ข้างหลังคุณนะ โอ้รถบัมไปต่อยขึ้นมันไหม ทางเขาอยู่ทางพุ่นนะครับ
ฮัลโหล
อันนี้เขาจะเปิดให้รถแล่นสิ
ฮัลโหล
คุณนะ
เขาถึงแล้วเหรอ โอเคโอเคจ้ะ
นี่ครับบรรยากาศข้างใน ตอนนี้ห้องน้ำวัด ก็มี หลายครับห้องน้ำวัดอย่างดีเลย อย่าลืมพี่น้องมาก็ฝากดูแลความสะอาดห้องน้ำให้วัดแหน่เด้อครับ เพราะห้องน้ำเพิ่นวัดเพิ่นสะอาดแรงนะครับ นั่งร้านกำลังตั้ง อากาศร้อน กินไอติมก่อน
โอ้ยบ่ได้ดอกแค่นี้นึงใกล้ๆแฟนคลับมันมาได้เบิด
แฟนคลับเป็นแฟนคลับ ไอศครีมครับ กับน้ำสองอย่าง
พวกนี้จักบาทครับ
20
คนนี้ครับ มีหยังนะครับพ่อค้า เหลือจักอย่างนี่ เหลือกี่อย่างเอ่ย
ครับได้ทุกอย่างไอ้ครับ
มันเหลือจักอย่างครับ
มีไอ้ช็อกโกแลตวานิลลาเผือกชาไทยครับ เอาร่วมกันบ่เอาเผือกบ่เผือกช็อกโกแลต
เอาชาไทยเอาชาไทย
ชาไทยคือตัวนี้นี่เขาเรียกชาไทย
ครับ กับอะไรนั่น
วานิลลา
วานิลา ครับเอาส่ำนั้นล่ะ
ครับ
โอ้ยร้อน
ครับ
เอาสิครับ
ครับ
ครับได้มาแล้วครับพี่น้องดับร้อนแม่เขาลงทุนหมุดรถ มุดรถ <laughs> ปูสาดมันเคยเห็นหยังกันเนาะในสระมีสระพร้อมเนาะมีสระเดี๋ยวนี้เริ่มครับมาให้กำลังใจพวกเรานำกันแล้วกันครับสำหรับ อยู่ที่วัดบ้านนานวลนะครับตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษกับห้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ อ่านคอมเมนต์ทางช่องพ่อกรรชัยที่ไปไทยมีวันใจซื่นครับ ขอบพระคุณมาก ๆ นะครับ ที่สำหรับคำติชมนะครับ รอติดตามชมต่อไปครับสำหรับผลงานเพลงฟ้าชนะใดใจดำนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามและให้ความสนใจ นักเขียนฝึกหัดอย่างผมนะครับ ขอบคุณพ่อกรรชัยด้วยครับที่ให้โอกาสนะครับ นักเขียนเพลงฝึกหัดอย่างผมได้มีโอกาสเขียนเพลงให้นะครับ เป็นเกียรติของผมที่สุดเลยครับอย่างไรพี่น้องก็อย่าลืมมาสอดแจงนำกันครับพี่น้องศรีสะเกษพี่น้อง สำโรงทาบนะครับ พี่น้องอุทุมพรน้องหอยทับทันนี่นะครับ ให้กำลังใจทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังครับ ช่วงนี้สิเฮ็ดงานหนักใช่ไหมสู้กับอากาศครับ ให้กำลังใจกันไปครับ ทีมงานเฮากายเครื่องข้างแล้วครับ นี่นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ มีหยังหลายครับคลิปนี้ พามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ พอได้ฟื้น ตั้งหลังร้าน แล้วก็สิเซ็ตเอา ต่อไปก็ฉาก ฉากเซ็ตจอ จอเซ็ตไฟ ครับ พ่อแม่เพิ่นก็เริ่ม พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเริ่มเอาสาดเอาหยังมาจองไว้แล้ว เอาหมอนไว้ซั่นระวังรถเด้อ โอ้ ลืมบอก โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official เป็นกำลังใจให้นำกันแล้วกันคืนนี้ครับ บ้านนานวลครับ ตำบลจานแสนชัย อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ